คน เขาเรียกว่า เซียน
สามตัวตรงบ่ปู สามตัวตรง
คือถ้าเรียกว่าเซียนเนี่ย เขาแทงเลขเขาซื้อเลขซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาจะไม่มีวันขาดทุน แต่ใครที่ชอบชุดเดียวเม็ดเดียวอันนั้นเราเขาเรียกว่าความฝันนั้นยิ่งใหญ่บางทีอาจจะผิดพลาดได้เนาะ แต่สำหรับเซียนหรือว่าคน นักแสวงโชคลาภ60คู่40คู่เขาจะไม่พลาดเลยในการแสวงโชคลาภเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาติดตาม อันนี้คือบนนะนี่คือบน เม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวแต่จะกันให้อีกตัวหนึ่ง แต่เอาเม็ดเดียว ไม่ต้องกลับ ถ้าเลขออกกลับถือว่าผิด ตัวกัน เป็นเลขมงคล ตัวกันเป็นเลขมงคลและเลข
82 92
ที่ ชอบอยู่ตลอดเวลา
ครับ
รู้นะว่าเลขนี้9229เลขอะไร เป็นเลขมงคลสำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะอาจารย์แหละชอบ ทำให้ประเทศไทยรวย <laughs> ใครอยากรวยก็อย่าพลาด2992
92
ส่วนเลข3ตัวอาจารย์เน้นให้2ชุด เพราะว่าเดือน4ขึ้น1แต้มเป็น5ก็จะอยู่ที่582กับ482ก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้ตัว เราแสวงสลากกินแบ่งรัฐบาล อันนี้ชุดบน ผ่านไปอันนี้ช่องนี้ไว้ทะลงซื้อ ปู่45ทีนี้ล่างเด้อบ้านี่ วิ่งล่างก็สรุปในคลิปนี้ไปเลยวิ่งล่างเนาะค่อนข้างที่ เลขงวดนี้ค่อนข้างที่จะหายากในสูตรของอาจารย์ เพราะว่ารวมสูตรแล้ว หายาก แล้วก็กันแน่นอน อ่ะอาจารย์ก็ให้ไปที่เลข5กับเลข9เม็ดเดียว95
5กับ9ไม่ต้องจับยากท่านผู้ชม
ไม่ต้องจับยาก
95
95เม็ดเดียว สายรูดสายวิ่งFC มีเลขดีเลขเด่น นำมาจับ คู่กับเลข5มาล้านเปอร์เซ็นต์ล่าง น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์
หาอยู่หลักหน่วยบ่ปู
ใคร หลักหน่วยใครมีเลขดีเลขเด่นนำไปจับคู่ได้เด่นในสูตรของอาจารย์ทั้งหมด20กว่าสูตร5อยู่ท้าย18สูตร อยู่หลัก10มีแค่ 3-4 สูตรนอกนั้นอยู่ท้ายเพราะฉะนั้น95นี่แขนรถพี่น้อง
ครับผม
นี่คือเม็ดเดียวเรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเด้อ เม็ดเดียวทั้งบนทั้งล่างแต่ อันนี้เด่นในสูตรในการที่อาจารย์คำนวณเลขหรือว่าหาเลขสลากมาให้ทุกคนเฉยๆแต่เลขที่อาจารย์ชอบคือเลขนี้
92
92 อันนี้คือความชอบนะชอบส่วนตัวแต่อันนี้คือเลขสูตรเนาะ
ครับ
เลขสูตรเลขคำนวณบวกลบคูณหารแล้วไปที่82 482 582นี่คือล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ใจชอบคือ2992เพราะว่าอย่าลืมเด้มือเดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดของท่านนายกเนาะเลขมงคลของประเทศไทยนี่2992อย่าลืมส่วนข้างล่างสูตรรวมอยู่ที่5 5แล้วมาหน่วย เลข5นี่มาหน่วย ค่อนข้างที่จะล้านเปอร์เซ็นต์ เลขเด่นเดินดีทุกสูตรรวมแล้วอยู่ที่9เมื่อก่อนได้อยู่ที่71 81 74 94 93แต่อันนั้นคือชุดตรงๆบนล่างยังไม่ได้ตัดเลขยังไม่ได้คัดเลขแต่ตอนนี้คัดออกมาแล้วพอคัดออกมาแล้วก็จะได้อย่างที่เห็น เนี่ยได้อย่างที่เห็น
หาเก้ามาได้บ่ปูร่างไง
ได้แต่น้อย
แต่น้อย
น้อย9 9เป็นหลักสิบ
โอ้เก้าหลักสิบ
9หลักสิบ5เป็นหลักหน่วยด้วย
ครับ
5เป็นหลักหน่วย9หลักสิบ5เป็นหลักหน่วย
ชุดบนนี้ตรงๆบ่ปู82เนี่ย
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
เบิดแล้ว
ปากกาก็หมดแล้ว
แต่ปากกาแดงก็ได้ปุ๊บมันก็ชัดเจน
แมน เอ้าทำไมมีหัวมี <laughs> ปากกาก็เวิร์ดพี่น้องเอ้ยชีวิต
ชีวิต
นี่แหละคนจะรวย คนจะรวยก็อย่างนี้แหละ
เน้นตรงๆท่านผู้ชมครับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว
ปู่ 45 ลงให้ FC จะได้มีความมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์อต้นเศรษฐีแล้วพี่น้อง อต้นเศรษฐีนี่การันตีได้ว่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นนะใครไม่ชอบก็ผ่านเรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกอาจารย์ชอบที่สุดคือเม็ดนี้แต่นี้เด่นในสูตรบนนี่คือสูตรล่างเม็ดเดียว
ครับ
95แขนในงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยมาร่ำรวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกเลยเด้อเฮงๆรวยๆ
สาธุครับปู
สาธุ
ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง98พารวยหนุ่มสวนยางพารวยพี่น้องที่ครับผม เอามาติดตามแนวทางกับปู่45โค้งสุดท้ายพี่น้องที่ครับผมปู่45โค้งสุดท้ายปู่จะฟันที่ตัวใดกันนะครับผม ปู่45คืออาจารย์ต้นเศรษฐี ปู่ว่าจะปล่อยโค้งสุดท้ายแอดที่เดินทางมาปู่โทรตามด่วนพี่น้องที่ครับผม มื้อนี้ปู่จะปล่อยแนวทางกันล่างอย่างเดียวเอ้ยสรุปโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องบนล่างนะครับผมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม มื้อนี้แอดทางมาหาปู่45จะสรุปโค้งสุดท้าย เป็นตัวได้นั่น เขาไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะพี่น้องเด้อ ปู่45คืออาจารย์ต้นเศรษฐี จะฟันให้ตัวไหน เข้าไปติดตามรับชมกันครับผม
เด็ด
กราบนมัสการครับปู
ครับผมกราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับผม
ครับนมัสการครับผม
อ้าวมาติดตามแนวทางกัน
ครับผม
สรุปเลยเนาะเอาบนเอาล่างเลย
ครับบนล่างสรุปเลยเพราะว่า
สรุปบนล่างไปเลย
เอา ทีนี้เป็นนาทีระทึกทั่วไทยทั่วโลกว่าประการที่มันบ่มือบ่เปื้อนมีบ่เอามามึงด้วย
บ่เปลี่ยนนี่ครับนี่ บ่เปลี่ยนนี่แหละครับนี่
โอ้ยแนวเขียนอะไรไปเปลืองแฟบอีกเงิน ยังบ่มีเงินซื้ออยู่ สบู่ยาสีฟันก็ได้
คือบอกกัน
เอาแขนๆขึ้นงวดที่แล้วเลยบ่ปู
เอาแขนๆเล่ทั้งบนทั้งล่างมื้อนี้วันที่ 1เนาะ
ครับผม
นั่นอันนั้นห้ามบ่ออกบาดนี้
เนื้อปากกาก็ได้นี่แห้งบ่ออกบ่
เอาทางพุ่นแม่ทางเปแม่เว
ห้ามบ่ออกโอ้
ทางเปบ่
แม่น
โอ้ย ออกอยู่
นั่น
วันที่ 1
คือ73ตรงๆอยู่เม็ดเดียวซ้ำตัวเงินซื้อแฟบบ่มีปานนั้นบ่
โอ้ย แฟบก็ขายหลายล้านหมดเว้ย ไปร้านนี้ก็เบิดร้านนั่นก็เบิดโอ้ยเบิดอารมณ์กวนได้ซื้อบ่ได้จักร้าน2566เนาะ
บ่ ครับ
2566
อย่าว่าเป็น66เด้อล่ะงวดเนี่ย
2566ตัว เนี่ย <coughs> พระเพิ่นบ่ให้เอาสบู่ยาสีฟันใส่เพราะว่าพระอาบน้ำเป่าๆเด้
ครับผม
โอ
อื้ ม
จังอาตมานี่3 เดือนซักจีวรทีนึง
โอ้เพิ่นวางซั่น
ครับ
มันค่อยขัง
ห่วย
บ่แม่นจังบ่มีผู้มาใกล้
โอ้โห
มันสบายจังบ่มีผู้มาใกล้
นึกว่าสิเอารุ่นคือจังกี้กงเตี้ยนแบบว่าอาบน้ำพันปีนะ
บ่ เอาวิ่งบนนะพี่น้องวิ่งบนเนี่ยอาจารย์ขอสรุปในคลิป อันนี้เลยเนาะวิ่งบนเงินล้าน 10 ล้าน20
ครับผม
ล้านก็อยู่ในคลิปนี้เลย วิ่งบนอาจารย์งวดนี้เนาะแขนนาทีระทึกทั่วไทยกำลังรอเลข
8 กับ 2
นาทีระทึก8 กับ 2เลยพี่น้อง อาจารย์จะให้ ใครมีเลขดีเลขเด่นเนาะนำเลข8นี้ไป จับคู่ได้บน แล้วก็ เม็ดเดียวสายรูดสายวิ่งรวมอยู่คลิปนี้เลยนะ สายรูดสายวิ่ง วิ่งบน20 ล้าน เจาะรวมทั้งหมด45สูตร ที่ผ่านมาที่อาจารย์ลงไปนะไม่ว่าจะเป็น93 94 74 84 71 81เป็นชุดเด่นในสูตรของอาจารย์ทั้งหมด เลขทุกตัวที่ลงมานั้นไม่เกิน10คู่ ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทั้งหมดแต่อาจารย์ที่ลงนี้คือตัวร่วมแล้วเนาะเอาร่วมแบบบนล่างเลย
ครับ
ครับผม
รวมแบบบนล่างเลย ก็จะได้เอา3ตัว3ตัวนี้จะมีอยู่4ชุดตรงๆที่ตัดไม่ได้ก็จะมี5 8 2 6 8 2 982นี่คือตัวเด่นๆเลยนะ แล้วก็782ที่แน่ๆเลยเดือนนี้เป็นเดือน4 482พี่น้อง เลข4มายากปกติแล้วเดือนนี้เดือน4เลข4มายากเป็นข้างขึ้นเลขออกวันที่1ข้างขึ้นขึ้นแต้มหนึ่ง4ขึ้นแต้มหนึ่งเป็น5เหมือนบ่
ครับผม
ครับผม
5นั้นคือเดี๋ยวค่อยฟังไปอีกเรื่อยๆแต่ทีนี้นี่คือสูตรบน สูตรบนนี้จะมี582 682 982 482 782อีกตัวหนึ่ง เนี่ย782อีกตัวหนึ่งอันนี้คือชุด3ตัวนะ3ตัวสำหรับคน เขาเรียกว่า เซียน
สามตัวตรงบ่ปู สามตัวตรง
คือถ้าเรียกว่าเซียนเนี่ย เขาแทงเลขเขาซื้อเลขซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาจะไม่มีวันขาดทุน แต่ใครที่ชอบชุดเดียวเม็ดเดียวอันนั้นเรา เขาเรียกว่าความฝันนั้นยิ่งใหญ่บางทีอาจจะผิดพลาดได้เนาะ แต่สำหรับเซียนหรือว่าคน นักแส